แพทริคได้ฤกษ์พูด หลังเบสเปิดใจจบเกมคู่จิ้นจบไม่สวย อันฟอลลบรูปคู่ ยังคงเป็นที่จับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับสถานะความสัมพันธ์คู่จิ้นยูทูบเบอร์เบสคำสิงห์กับแพทริก SPD หลังมีคนตาดีเห็นสาวเบสลบรูปคู่ออกจากอินสตาแกรมส่วนตัว แถมยังมีการ unfollow อินสตาแกรมของฝ่ายชาย และก็ได้ยกเลิกรายการคู่อีกด้วย ซึ่งทางฝั่งสาวเบสก็ได้ไปเปิดใจในรายการแฉ ระบุว่าเป็นการจบกันที่ไม่ดี ถ้าถามว่าเขาไปคุยกับคนอื่นใช่ไหม ก็ไม่รู้ แต่พอไปได้ยินที่เขาคุยกับเราแล้วมันฟังแล้วรู้สึกไม่ดีจริงๆ ปกติถ้าเลิกกันแบบดีๆ เราก็จะยัง follow กันปกติ แต่ถ้าเลิกกันไม่ดี เราก็จะ unfollow แล้วก็บล็อกไปเลยทันที ตอนนี้เลยย้ำว่าโสดสนิท ล่าสุดค่ะถึงตาฝั่งของแพทริคได้เปิดใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นบ้าง โดยเจ้าตัวได้เผยว่ามีอะไรที่เข้ากันไม่ได้ก็เลยตกลงกันว่าลดสถานะกันลงมาเป็นแค่พี่น้องกันดีไหม แต่ก็ไม่รู้ตอนนี้เขาคิดยังไงบ้าง แต่ก็ยังอยากให้เราได้เป็นเพื่อนกันแบบมีความหวังดีให้กันเหมือนเดิม ส่วนดราม่าใครจะมองยังไงผมไม่สน เพราะการเลิกคุยกันหรือว่าลดสถานะกันมันเป็นเรื่องของคนสองคน มีเรื่องหลายๆเรื่องที่เข้ามาในชีวิตเขา ผมก็ยังอยากเป็นคนคนหนึ่งที่คอยซัพพอร์ตเขาแต่ขอยืนยันการขอลดสถานะไม่ได้มีเรื่องของการคบซ้อนตามที่ดราม่าที่ไปโยงกันนั้นมันเพื่อนของผม